สบายดีทักทไทยสบายดีผอแม่พี่น้องเปิดทางช่อง YouTube ซายลมถินเชนโนชาแนลนะพี่น้องนะวันนี้มาเจอกันวิธีห้านของน้องปามุยสาวลาวเองตอนนี้เพื่อนานังทำอะไรอยู่จ๊ะสบายดีสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อ,อะละต่างประเทศ ตอนนี้เขากำลังเซ็กโทรัซ้เ์เนาะเพราะว่ามุกจีนี่เขาเ่าก็าถ่ายคลิปแล้วเพราะว่าให้น้องโซกจับคลิปให้เนาะรายการเห็ดน้ำปันนนำ่นหมอกน้ำพี่น้องนี่ฝากพี่น้อง FC มาอุดหนุนเฮาในเดอ้อน้ำปันน่นน้หมอกมอมนูใหม่ปะแม่อันนี้เป็นปั่นใหม่ของห้างเลยเฮาแนะนําเลยเด้อฝากเลยพี่น้องปันงงป่นหมอกมอปั่นหมอกมอ่าของอ่าห้างน,น้องปะมุยมยพี่น้องวันนี้มาลีนเพิ่นโบเดมาโดนหลายมือเลยเนาะ เรียว่ามาถ่ายคลิปน้ำน้องปามุ้ยซาลาอยู่ที่ห้างกะได้ส่งหาไอ่เพื่อน้องพี่น้องว่าจังไดคือโบเห็นมาหาน้องน้อยใจว่นเลยว่าน้องเห็นยังผิดใจไอ้แบบ่บเห็นไอ่มาเนาะว่าเอาไปเจอกันแบบเป็นเดือนผมก็ตักเดี๋ยวน้องไม่ได้เปิดห่านเลยผมก็มาลินน้องก็ห้ากับเปิดห่านในสามมือพี่น้องเอ้ยไอ่กันเลาะเพราะห้องไอ่นะพี่น้องเลยไอ่แต่ได้ไอ้กันทรายแว่นอยู่กันเนาะ วันนี้มีโอกาสมาดื่มน้ำน้องปลาหมึ่ยพี่น้องน่าจะรีวิวห้านเปิดให้เพิ่งปลาเมนูเพิ่งเปิดห้านใหม่นี่ยังแน่แล้วอย่าเนาะได้สิพาไปเพิ่งกำกันเนาะทุกคนเป้ได้รายได้โน้ตยูทูบเ่ิงเดือนนี่เจะาไปเไยก็บ่ได้เงินเดือนสองเดือนเลยด่าไอ้ก็บ่ได้ขับไปเซ็กให้ซำจะได้ทนายแล้วไอ้ไปเซ็กให้เด้ไบ่ได้เงินเดือนสองเดือนเลยเนาะพี่น้องเดือนก่อนไอ้เซ็กให้ได้อยู่ประมาณหกจุดปลายหกจุดปลายเหรียญเดือนนี้พี่เบิ่งที่ได้ข่าวบอก ไ, <c oughs> ไอ้ <c oughs> กบลิเซกให้เจ้าทำนายลืมลเรียกร้ายไอ้ก็ได้เนาะเลยคงจะเรียกร้ายอีกลายเลาะอีนเลาะไอ้ก็ได้เรียกรเลาะพี่น้องเลยกู่เบาคันเลาะไม่ใชที่ไหนจะพาไปเบิ่งห้างน้องพัพพูดอยู่พี่น้อง <c oughs> มีมมมงหาพพ้ง <c oughs> หางโดย <c oughs> คล้ายไงเนาะเป็นบังม่วงหลายหลาย <c oughs> พี่น้องนะพัพไปเตยเบิ่งกันพี่น้องพี่น้องเซิงว่าบังม่วงห้าวกระายขนาดเนาะตากแดดตากลมสู่ชีวิตกับเฮาขนาดเพราะว่าเฮาสั่งมังม่วงมากาน,านะซิบโลเลยเพลินว่าว่า สิบโลมันบอกพอกขายเดี๋ยวอ่ะเอาไปเลยสามสิบโลพี่น้องกระเบื้องเลยแม่ค่ะที่ขายมั่งหมดนะใจให้สามสิบโลป่ะเนี่ยสามสิบโลขายมาได้ประมาณสามมือเลยเนาะเพราะว่ามั่งม่วงนี้มาจากปากเซเลยเพิ่นฝากหลดุดสายทางมากเลคือหลดเมยนะพี่น้องอแล้วก็ประมาณนี้มังม่วงเขาก็ตายแบบดีพี่น้องเย้ยแล้วก็จะมีหมากใหม่ดองนะเนาะเขาจะขายซุ้มนี่มันเบิดใหม่แล้วเ่าจังสีเอาส่วนใหม่มา อยากได้มะขามดองพี่น้องเพราะว่าลูกค้าถามขับมาหลายเนาะแต่กาหานน้ำฝันค่ะเบิ่งคือว่บผมมีอย่างพี่น้องเทจริงนะมันแดด<ะ>และเฮาก็เลยง่ายไปอยู่ทางภาคนั่น<อ>แต่ว่าเฮากาหมัดผ้านี่ป้องกันแดดเลยแต่เอาไปอยู่เนาะ <c oughs> พี่น้องเขาต้องซื้อผ้ากันแสงมาใหม่เลยกะ ประมาณตกละกเอียงใส่สักอย่างเดี๋ยจะป้องกันทางนั้นก็คือแดดบางนี่บ่พอไปแดดฮอดมักม่วงอีพี่น้องนี่รอบเสียงขายทางเขาอนุญาตเด้อเจาที่อีกแล้วเมนูปั่นมีอะไรก็เมนูปั่นไงเมนูปั่นก็จะมีอะโวคาโดโออะโวคาโดร้อมปั่นเลยอะโวคาโดขายดีโป๊ะเต็มกระถุงอะไรได้ยังเหลือประมาณสันีแหละแล้วก็จะมีหมักแตงแคนตาลูกอพี่น้องเลยกับ มักเผาน้ำหอมเสริมว่าน้ำข่าวจากฝั่งไทยเลยสไลด์หมักไม่ก็มีแต่น้ำข่าวจากฝั่งไทยเนาะแมันก็จะมีน้ำแบบนี้พี่น้องน้ำปั่นเนี่ยหอมหวานสดซื่นบาวหอยฝั่งมอนนะหมักมอนอยู่ในตู้เย็นเนาะโอ้สงสัยตู้เย็นไหมปะแมนเขาว่ามันเป็นหมากที่แบบว่าบบมีสารผิดมันก็จ้าไว้นอกลายบบได้เนาะเดี๋ยวฮัาสิพาพี่น้องไปเบ่งเนาะ มังมอนบะมังมอนบะแม่มังมอนเท่ากับโบเดอมาจากอื่นไกล้ดอกพี่น้องเอามาจากแกงกอกที่ว่าทาไปฮือนแม่กอนั่นเองเนาะพี่น้องนีกุลายเนาะพี่น้องใส่บนมีประมาณนี้พี่น้องมังมอนพี่น้องก็จะมีมังหนักมังหนักเวลาเขาปั่นแล้วเนาก็จะมานี่เมื่อนี่นะจะมีปั่นมน้าใหม่ก็คือปั่นขนุนเนาะพี่น้องก็คือปั่นมักมี่นั่นเองเนาะเพราะว่า มีว้าวเพราะว่าอันเาาลอยเอามาแต่บัานเครือเข้ากาดเนาะแม่น่ะเพิ่นฝากมาและเพิ่นกระแบ่งให้เฮาเขาก็เลยได้มาันปั่นนี่พี่น้องกะปั้นนี่นะพี่น้องเนาะน้ำปั่นห้านเท่าก็มีหลายอย่างก็คือมีปั่นมะเข้าโซดปั่นนมมีแหละกับปั่นขนุนปั่นอะโวคาโดปั่นอหมะม่วงและกับปั่นมัหนัดเนาะ หมักไม้นี่สิบอกเลยว่ามีเกับขบลุกหมักเลยนะพี่น้องลูกผ้าถามยังคือแบบต้องมีเลยเนาะแต่ว่าหั่นป้ามือจะแปลกอย่างหนึ่งก็คือส่วนลายก็จะได้ขายจะปั่นหมักไม่เนาะขั้นปั่นพงนี่กะประมาณมื่อหนึ่งสองจอกับก็จะเป็นได้ฝ้งมือกับโบมีเลยปั่นพงจะบอได้ข่อยได้ขายเนาะจะได้ขายแบบปันน่นหมักไม่ส่วนล้ายเนาะซึ่งว่าแตะ่ละมือเฮาผ่ามาผ้าก็จะผ่าอยู่ประมาณสามหน่วยพี่น้องเพราะว่าาจะใส่กล่องนีเลย แต่เมื่อนี้นนะเบิดตาหัวเว้นเลยพี่น้องเพราะว่าอากาศมันห่อนเขาจะบม่ผ่าลายเนาะเพราะว่าเขาเปิดห้านใหม่เลยกะส่วนลายก็จะมีแต่ลูกค้าใหม่มาลูกค้าเก่าก็หายไปเลยเนาะเชื่งว่าเปิดเมื่อที่หนึ่งเนะี่ยมีแต่ลูกค้าใหม่มาซื้อเมื่อที่สองอนะลูกค้าเก่าเรื่อมมาเมื่อที่สามกะยังบ่เห็นลูกค้าเก่ามาเนาะเพราะว่าเขาก็โฟล์ลงเฟซเต,ตเห็นผลคอมเมนต์ลายอยู่พี่น้องเ <c oughs> พราะว่านี้เนาะพี่น้องท่าน <c oughs> ค่าะ เปิดมามื่อน,นี้อ้ายเผิ่กนการได้มาหาเนาะเขาก็ได้ส่งหาเพิด่าคือบ่เห็นมาอุดนนแนเนอะเปิดห่านใน้่า,าม,มือเลยนะปกติขั้นเขาเปิดนี่อ้ายเพิ่นจะมาแหวะเลยพี่น้องขิดละอายเพิ่น้อยใจอยงสักอย่างบวะไาม,าม่ได้แวย<อ>พี่น้องก็ชีแหวะอยู่แต่ว่าคุณโพ่อด้แหวนกับไปการมาบางทีลืมบางทีกไปชีิแหววเขลืมฝากพี่น้องเนาะที่ไดไกลไปไกลมาทางฝั่งไทยได้มาทางประเทศลาวก็อย่าลืมมาอุดนุนเขาในเด้อ ปอกหั่นน้ำ <đấy> ฟันหั <want lucky. can> ่นน้อยๆเฮาในเด้อพี่น้องห้านเพิ่นือใกล้ๆนี่เท่านั้นี่แม่ยูเตอร์ตนหนาปั๊มน้ำมันเลยแล้วกะใกล้กับอ่าทุกอย่างสิบพันพี่น้องเสื่อว่าเพิ่นมาเปิดใหม่นั่นเองไอ้สายลงมาเลยยังบ่เคยมาแวะได้ยังเพิ่นทุกอย่างสิบพันทุกอย่างสิบพันยวมมือหนาสิลองไปเบิ่งเนาะว่ามีกิฟต์สอบยังไลยบอกพี่น้องเลยสิถ่ายพี่น้องเอฟซีเบิ่งเนาะอ่านทุกอย่างสิบพันเนาะพี่น้องตอนนี้กลับมาแล้วพี่น้อง มาอยู่ที่หอพักเหมือนเดิมแล้วจ้าเนาะหลังจากที่ว่าไปแวะฮานอ่องมาเมื่อวันี้ทุกคนหลังจากว่าที่ไปแวะเพื่อโดนไปไปแวะฮานะพอ่องนะ,ะนะ้นองสาวสายลมถินเชโน่ชาแนลนะจ๊นะจทุกคนนะวันนี้อากาศฮ้อนๆเพื่อนๆโอ้ไปถ่ายคลิปเพื่อนกับน้นองลุงก็ได้แบบเด็ดเพืนนอ่อนเนาะวันนี้อากาศเกือบจะ40องศาอยู่ที่เชโน่เพืนนอ่อน กือบจะ40องศานะประมาณ39องศาวันนี้ทุกคนฮอนมากๆเลยร้อนมากๆเลยวันนี้ทุกคนอาอตอนนี้ก็มาแล้วมาแต่ลิดน้ำน้องแล้วหลังจากว่าที่บอดี้ใครถ่ายคลิปได้มืออย่างเนาะสรุปเองก็บบอดี้ถ่ายคลิปได้มือมันฮอนเนาะม,นมันมันเมื่อยพี่พี่อากาศฮอนมันเบิกไวก็เลยว่าบอดี้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิง่งลายมือเติบน้องเอยมาวันนี้ก็มาถ่ายคลิปลงทางช่องยูทูบสายลมทินนชโน แฟมิลี่ถูกไหมไซด์ลมทินจีโน่ชาแนลถูกไหมเนาะจะได้กระฝากพี่น้องติดตามช่องๆเนี่ยมันมีช่องๆอยู่ลงเนาะไสด์ลมทินจีโน่ชาแนลกับอ่าซด์ลมทินจีโน่แฟมิลี่นะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ชีจบพี่น้องบอกว่ายังหลา่เนาะบอกว่าหลายยังห่างเงี้ยเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสบายดี